สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขัอต้อนรับเข้าสู่รายการเต๋าตั้งเตานะครับ
บ
วันนี้นะครับผมมีเชฟมาด้วยนะฮะเชฟเต๋อนะครับผมน้องชายผมเองนะครับผมนี่ครับก็จะมาช่วยทำนะครับผมเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือเมนูอะไรครับเต๋อ
ไอศครีมโอรีโอ้ครับผม
นี่
แกะเพิ่มเลยน้อยไปแต่ว่า
เหรอ
ใช่เอ้ย
อ๋อ ว้า ไอติมโอรีโอ้เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าไปดูถูกเขานะเราทำเนี่ย
อร่อยกว่า
อร่อยกว่าไอติมโอรีโอ้ที่เขาทำมาอีกก็อุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็จะมีโอรีโอ้นะครับนี่ฮะนมข้นจืดแล้วก็มีนมจืดแล้วก็ถ้าใครชอบหวานหน่อยนะครับผมก็จะใส่นมข้นด้วยนะ
<laughs> ใช่ ใช่
ก็คือเป็นเมนูดับร้อนช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนเด็กๆมาทำด้วยกันได้นะครับผมงั้นเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับว่าทำอะไรบ้างครับผมมา
ขั้นตอนแรกนะครับ
ขั้นตอนแรกทำไงเต๋อ
เรามีถุงในการบด
ใส่ถุงซิปล็อกนะครับ
ใช่มาใส่มาเลย
โอรีโอเราใส่กี่ชิ้นดี1 2 3 4 5เอา6ชิ้นก่อนแล้วกัน6 ชิ้นนะวิธีการบดยังไงฮะ
โอ เคแล้วเราก็บด
อย่างนี้ฮะ
เพื่อที่จะเป็นเนื้อไอศครีมที่มันเนียนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ละ
หลังจากนั้นก็
เทลงกล่องครับ
เทลงกล่องเทลงไป หั่นอย่างนี้ได้ไหม
ได้เหมือนกัน
ล้างมือแล้วนะ
ถ้าอันนี้ก็ชิ้นใหญ่หน่อยก็จะมี texture ในการกินตอนทาน
นิดนึง โอเค
แกะเพิ่มเลยน้อยไปแต่ว่า
เหรอ
ใช่เอ้ย
อ๋อ
<laughs> ไม่น่าแหละรู้แล้วทำไมน้อยจริงๆไม่ต้องใช้กระป๋องได้ใช้มือบีบเนี่ยใส่ถุงเพื่อไม่ให้เลอะมือนะครับ
บีในห่อก็ได้นะจริงๆแล้วง่ายๆนะพี่ว่า
ใช่
เหมือนเรากิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ แล้วเราใส่เครื่องปรุงแล้วก็บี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 อะไรเงี้ย
กินมาม่าดิบไปเลย
แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า มาดูว่าถ้าบีในนี้ออกมาจะเป็นยังไง ก็ได้ไหม
ได้เหมือนกัน
ได้โอเค
โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่นมลงไปใส่นมจืดก่อนนะครับอันนี้ประมาณ400
ก็มา
ml นะครับประมาณครึ่งขวดนะฮะใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
ว้าว นมข้นจืด
ใช่นมข้นจืด1กระป๋อง
ใช่ไหม 1กระป๋องไปเลยนะครับว้าว
ความนม
แล้วก็เราจะใส่นมข้นไปไหม
ใส่ได้เพิ่มความหวานครับสดชื่น
แป๊บนึงนะเสียงประตูบ้านฝั่งตรงข้ามแป๊บนึงรอก่อน แล้วใส่ไปเลย
โอเค
โอ้โหเสียงดังจังเลย เอ้าเสียงพี่มี่เลื่อนราวตากผ้า1ช้อนใส่ไปเลย2ช้อนปั๊บเสร็จปุ๊บทำไงครับ
โอเค คนให้เข้ากัน
คนนานไหมเต๋อให้นมข้นมันละลาย
มันละลายหมดแล้ว นมข้นละลาย
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ
แล้วก็เราทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไปเข้าช่องฟรีซกัน
อ๋อแค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ
แค่นี้แหละเดี๋ยวพอให้เขาแข็งตัวขึ้นมาแล้วเราก็มาแต่งหน้าด้วยโอรีโอชิ้นอีกทีหนึ่งครับ
เฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่ไม่ถึง10 นาทีนะเสร็จแล้วเป็นเมนูที่แบบว่าง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทำเองได้ที่บ้าน
แป๊บเดียว เหมาะกับหน้าร้อนมากตอนนี้
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซเราต้องแช่ช่องฟรีซประมาณกี่ชั่วโมงครับ
โอเค 5 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงไม่แป๊บนะนานอยู่
แป๊บเดียว เฮ้ยดูทีวีแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
โอเค
One frozen wasteland later.
ตะดำ เสร็จแล้ว รอมากี่ชั่วโมงตอนนั้นเราทำเสร็จประมาณ3 โมงไหม
3 โมง
4 5 6 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
เราไปดูรีวิวมาเขาบอกว่า1 วันใช่ไหมเต๋อ
ใช่แช่ข้ามคืน
ประมาณข้ามคืนนะครับแต่ว่าเราอดใจไม่ไหวแล้วผมอาบน้ำเสร็จผมไม่ไหวแล้วขี้เกียจรอถ่ายวันนี้เลยแล้วกันเต๋อชุดเดิมผมอาบน้ำเรียบร้อยโอเคนี่ครับนี่ดูหน้าตาไอติมโอรีโอ้ไอติมโอรีโอ้มันมีในขายไง
โอเค มีขายทั่วไป
แต่มันแพงมากนะ
ใช่
เราก็เลยมาทำเองถูกกว่าเยอะเลยนะ
ได้ประมาณ8คนกินอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเรามาตักไหม
อันเนี้ย มา
นะ
นี่ส่วนที่เป็นนมแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อโอรีโอ
อุ้ยปิดพัดลมก่อนดีกว่าเสียงพัดลมเข้า น่ากินอ่ะ
เอาไป
มาแล้วจ้าดูจ้า ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยคำนี้ให้เห็นสิวเม็ดนี้เลยนี่
<laughs>
หอมมาก
เป็นไง
เสียวฟัน
เดี๋ยวเปียวฟัน
<laughs> เย็นขึ้นสมองไหมเป็นไง
มาก ไอติมโอรีโอ้เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าไปดูถูกนะเราทำเนี่ย
อร่อยกว่า
อร่อยกว่าไอติมโอรีโอ้ที่เขาทำมาอีก
<laughs>
จริงอร่อยจริงต่อ
อร่อย
เนี่ย ไม่ต้องกินโอรีโอ้ข้างบนนะกินแค่นี้นะ ดูนะ โอ้โห อร่อยมาก
อร่อย สดชื่นมาก
จริงๆอยากกินตอนกลางวันนะแต่เรารอจนมืดแล้ว
<laughs>
อ่ะไม่เชื่อดูข้างหลัง มืดแล้วนะครับมืดแล้วนะครับ
ตี 4กว่าครับตอนนี้
ไม่ใช่4 ทุ่ม
<laughs>
ทำง่ายมาก
เก็บไว้กินได้หลายวันเลยเนี่ย
ก็แค่ฟรีซต่อได้วิธีการเก็บ
ที่ถ่ายแล้วเนาะ ใช่
ไว้กี่วัน
โอ้น่าจะนานนะครับเพราะว่า
วันเดียวอะพี่ว่าหมด <laughs> ตอนนี้ตากล้องหิวแล้วผมว่า
แต่ว่า เอาสักหน่อยไหมต่อ
ป้อนต่อป้อนต่อ
มาเอาชิ้นเท่านี้เลย พอแล้ว เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น
น่าจะโรยอันนี้เยอะกว่านี้นะ เด็ดเลย
จริงๆเอาพวกช็อกโกแลตหรือแบบคิทแคทหรืออะไรเงี้ยมาทำแทนโอรีโอ้ก็ได้นะเนี่ยแบบเผื่อจะเป็นรสชาติใหม่ๆ
ครับ ได้ครับ ใช่สปอนเซอร์อยากให้เราทำอะไรก็ส่งมาได้นะครับมีอะไรอีกไหมเต๋อ
ไม่มีละ
มามีไม่มีอ่ะไม่มีมุกส่งท้ายมีไหมมุกส่งท้าย
ไม่มีละ
มุกส่งท้าย
ม้าที่ว่าเร็ว
อ่าฮะ
ก็ยังต้องแพ้ลา
ทำไมอ่ะ
เพราะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเค ตายตายตาย
นี่ดู Facebook เยอะใช่ไหม
ไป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 ดีกว่าไปดีกว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครลองทำแล้วเนี่ยบอกด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
มาแชร์กันครับ